สวัสดีครับทุกคน พี่โอ
ผมกำลังนั่งแคะขี้ฟันอยู่เลยครับ
โอเควันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวโมเดลเครื่องบินที่ยังไม่ประกอบและก็ยังไม่พ่นสีนะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อมาจากร้าน Modelworld นะครับ ผมสั่งเป็นเขาเรียกอะไรนะที่เป็นสติกเกอร์ decal decal เป็นไทยสมายนะครับ เพราะว่าคิดถึงไทยสมายมากตอนนี้ <laughs> ก็เลยสั่งเป็น decal ไทยสมายนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Airbus A สามสองศูนย์ นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งทับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้เขาเรียกสเกลเนาะ
อืม
เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือผมสั่งมา ไม่ใช่แค่สั่งแค่โมเดล แต่สั่ง decal ด้วยแล้วก็สั่งสีด้วย นี่ ข้างในก็จะมีสีนะครับ นี่เป็น decal ไทยสมาย แล้วก็จะมีสีนะครับ สีขาว ที่จริงเราสั่งสีของอะไรนะพี่ สีของ
โปรอะโปรโมเดลเลอร์
ใช่ไหม
น่าจะใช่หรือมั้ง
แต่ว่าทางร้านหมดนะครับ ก็เลยส่งแบบนี้ให้ อันนี้สีม่วงนะครับ ไว้ทาหาง ไม่ใช่ทาสีพ่นหางเนาะ
อืม
ก้อนนี้กาว ใช้กาวของทามิยานะครับ
ทำเยี่ย ฝาเขียว
ทำไมต้องเป็นฝาเขียว
มันแห้งเร็วครับ
แห้งเร็ว โอเค จบ
ไม่ถึง มันแห้งพอดีอ่ะ ไม่แห้งเร็วมาก
อ๋อ มันแห้งพอดี นี่เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยพวกโมเดลเครื่องบินส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของชิ้นส่วนของเครื่องบินนะครับ ที่จริงอันเนี้ยมันต่อกันเนาะ แต่ว่าผมแกะมาแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้ชิ้นส่วนเหมือนกัน คือง่ายๆคือทั้งลำอ่ะเราต้องประกอบเอง มีทั้งเครื่องยนต์ทุกอย่างเราต้องทำสีเองหมด ยกเว้นดีคอนะครับ ที่เราสั่งซื้อมาเป็นลายของเครื่องบิน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีของของของมันอยู่แล้วในกล่องนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ฐานวาง ส่วนอันนี้คือดีคอของมันนะครับ ที่มันแถมมาให้ เพราะว่าเป็นลายของหน้ากล่องนี่เลย เป็นลายเดียวกัน นี่ Aeroflot นะครับ ใช่ไหมพี่เขาอ่านว่า Aeroflot ไหม
ใช่ สายการบินแอโรฟลอต
อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็แค่มารีวิวเปิดกล่องเฉยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการประกอบ <laughs> ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมที่ต้องประกอบแล้วก็พ่นสีเครื่องบินโมเดลนะครับ โมเดลเครื่องบิน อ่า อ๋อ นี่ข้างหลังก็มีพวกกระจกนะครับ กระจกหน้าต่าง ประตู บานประตู แล้วก็ไอ้คอกปิดนะครับนี้ ไม่รู้เห็นไหม โอเค วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาเปิดให้ดู เปิดกล่องให้ดูนะครับ นี่มีตัวอย่างวิธีประกอบนะครับ ประกอบนี่ต้องทอดแบบนานๆเนาะ น้ำมันอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ประกอบ
<laughs> ประกอบ โอเค นี่คือ นี่คือการประกอบนะครับ นี่ครบถ้วน ใครที่สนใจด้านการทำโมเดลก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะที่
โมเดล
Modelworld นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ได้เป็นผู้เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนแต่ว่าก็แนะนำนะครับเพราะว่าร้านนี้ก็ส่งมาอย่างดีนะครับ
เปอร์เซ็นต์
บริการดีครับผม อย่างอันเนี้ยราคา เก้าร้อยยี่สิบ บาท ไม่แพงไม่แพง โอเค วิดีโอนี้ก็ขอจบด้วย <laughs> ด้วยพี่โอแค่ขี้ฟันนะครับ <laughs> บ๊ายบาย